ว่ากินอะไรคุกกี้ไหม หรือผัดไทย
เอาผัดไทยและคุกกี้
โอเค คุกกี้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  ตั้งกระทะเสร็จแล้ว นั่งเก้าอี้ มาคุกกี้คุกกี้ ก่อน น้ำมันเอา แผ่นคุกกี้นี่ ไป นี่ ใส่ผงคุกกี้ ดีมาก ตอนนี้คุกกี้ได้เปิดแล้ว เดี๋ยวเก็บ เออ ดีมาก คุกกี้ปุ๊บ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  คุกกี้ อะไรไหนดีนะ ลายนี้ดีไหม เอาลายนี้ไหม
อืม
โอเค คุกกี้คุกกี้ปุ๊บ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 แทนแทนแทน ตุ๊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  ไปลายไหม
อืม
ลายโดรี่ โดรี่ใส่ลงไป ได้แล้วคุกกี้
ว้าว เลิศรสเลิศในปัตตภีคุกกี้ by ฌอน อลัน เข็มเพชร
เอาคุกกี้ไหมจ๊ะเฮ้ยเขา